ก่อนจะไปดูหนังช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำต่อด้วยนะ ขอบคุณครับ
เปิดเรื่องมาในทุกวันพฤหัสเวลาหกโมงห้าสิบนาทีนางเอกของเราเนี่ยจะต้องแอบไปเปิดประตูห้องของพี่ชายเพื่อดูพี่ชายกับครูสอนพิเศษที่ทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะมีความสัมพันธ์อันซับซ้อนต่อกันในเวลานี้เสมอ แม้แม่ของพี่น้องคู่นี้จะจ้างครูมาสอนพิเศษแต่ว่าเขากลับไม่ได้สอนแค่บทเรียนในหนังสือนะสิกลับสอนบทเรียนในชีวิตจริงซะด้วยในครั้งแรกที่นางเอกเห็นเนี่ยเธอตกใจเอามากๆแต่ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นทำให้เธอมาแอบดูหลังจากนั้นในเวลาเดียวกันทุกสัปดาห์เธอก็เลยรู้ความจริงที่ว่าพี่ชายเธอเนี่ยไม่เห็นจะติวหนังสือเลยสักนิดเดียวอีกทั้งยังเห็นความก้าวหน้าของพี่ชายที่เก่งขึ้นเรื่อยๆแม้จะไม่ใช่เรื่องเรียนก็ตามแม้ในตอนแรกอาจารย์จะเป็นคนคอยสอนเขาแต่ว่าตอนนี้เขากลับมีความพัฒนาและลีลาที่ดีขึ้นอย่างมากยิ่งนางเอกดูเธอยิ่งมีความรู้สึกอยากจะทำตามพี่ชายของเธอบ้างเพราะสงสัยว่าทั้งคู่เนี่ยจะรู้สึกยังไงกันนะถึงชอบทำกันขนาดนี้หนักจนถึงขั้นแอบถ่ายพี่ชายของเธอและไปฝึกซ้อมอยู่คนเดียวที่หน้ากระจกจนในวันหนึ่งนางเอกก็ได้ตัดสินใจเข้าไปหาพี่ชายหลังจากที่ครูสอนพิเศษได้เดินออกไปแล้วหลังจากเข้ามาเธอยืนอ้ำอึ้งโดยไม่พูดอะไรเลยสักพักและในที่สุดก็ได้เอ่ยปากถามพี่ชายเธอว่าที่คอเนี่ยทำไมถึงมีรอยแดงๆกันล่ะแต่พี่ชายของนางเอกก็เดินไปส่องกระจกและทำเป็นงงว่ารอยอะไรกันนะสงสัยจะโดนยุงกัดยุงต้องตัวใหญ่มากๆแน่ๆทว่านางเอกเธอไม่เชื่อและเถียงกลับไปว่านี่มันรอยของครูสอนพิเศษชัดๆแล้วครูเขาไม่ได้บอกพี่เหรอเกี่ยวกับเรื่องนี้พูดจบนางเอกก็กระโจนเข้าหาพี่ชายเธอและขอร้องให้เขาเนี่ยแบ่งเวลามาเล่นกับเธอบ้างได้ไหมแต่พี่ชายเธอเหมือนจะไม่ทำให้ครับเพราะทั้งคู่นั้นเป็นพี่น้องกันจนนางเอกต้องขู่ว่าเธอไม่ยอมแล้วก็เธอจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องพ่อกับแม่นะในที่สุดพี่ชายตัวดีก็ทนลูกตื้อของนางเอกไม่ไหวและยอมจนได้จากนั้นเรื่องมันก็เลยเลยเถิดจนหนังเนี่ยกินเวลาไปนานเลยแหละครับ